สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาเก็บบร็อกโคลีแขนงนะจ๊ะ บร็อกโคลีสีม่วงนะจ๊ะ ก็ดอกเขาจะออกมาแบบนี้ เราก็เด็ดแค่เฉพาะที่เราจะกินนะจ๊ะ แล้วก็ไอ้ที่แขนงเล็กๆ แขนงเล็กๆที่กำลังออกก็จะรออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้จ้ะ แล้วเขาก็จะยาวออกมา แล้วเราก็จะเริ่มมาเก็บเหมือนเดิมอะจ้ะ นี่จะเก็บให้ดูนะ ก็จะเด็ดออกมาเป็นอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วเราก็เอาไปทำอาหาร แล้วไอ้ที่มันเหลือเล็กๆ อีกสักหนึ่งอาทิตย์เราก็มาเก็บใหม่จ้ะ เสียงกรอบมากเลย นี่ ดอกสวยไหม เวลาแขนงเล็กๆมันโตออกมา มันก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ เห็นปะ ช่วงเนี้ย นี่คือแขนงเล็กๆที่มันจะออกมาให้เราเรื่อยๆ เราก็จะมาเก็บแขนงแบบเนี้ยจ้ะ ไปทำกับข้าว แขนงเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ หวานกรอบอร่อยมาก อันนี้จะกำลังแขนงกำลังมาเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาเก็บใหม่ อุ๊บ หักไปหนึ่งต้น เห็นปะ เก็บแป๊บเดียวได้เป็นกล่องเลย นี่คือผลงานเก็บครั้งแรกจ้ะ ครั้งแรกของปีนี้ ถ้าเก็บก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งที่เราจะสามารถมาเก็บแล้วก็ไปทำอาหารได้ ผักนี่มันเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากแล้วก็อร่อย ไปซื้อตามร้านแพงมากนะ 200 กรัมนิดเดียวประมาณ 3 ปอนด์จ้ะ ถ้าปลูกเองง่ายๆอย่างนี้มันก็ประหยัดค่าอะไรใช้จ่ายไปเยอะเหมือนกันจ้ะ ไปแล้ว เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตใหม่นะ บาย